ความเงียบภายในคุกใต้ดินหนักอึ้งพอจะบดขยี้ลมหายใจ ภาวินีจ้องเซียวเหยียนไม่วางตาสีหน้าของเขายังคงนิ่ง แต่ในตากลับสั่นไหวเธอรู้ทันทีว่าเขากำลังแบกรับบางอย่างที่ไม่เคยพูดกับใคร หากท่านรู้ว่าฉัน หรือ นาง สิ้นชีวิตเช่นไรทำไมถึงไม่พูด เซียวเหยียนเบือนหน้าหนีเล็กน้อย ราวกับไม่อยากให้ใครเห็นรอยบางอย่างในดวงตาเขา เพราะข้าเป็นคนพานางไปสู่ความตายนั่นเอง คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายของภาวินีเย็นเฉียบ เจ้าจำไม่ได้ และข้าก็ภาวนาว่ามันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป น้ำเสียงเขานุ่มแต่แฝงไว้ด้วยความเจ็บปวดราวกับรอยมีดเก่า หลิงจาวินสบตาภาวินีก่อนกล่าวเสียงเรียบ ตอนนี้จงทำตามที่จันทรานัดไว้เถิดจงยืนกลางลานศิลาภายใต้จันทร์ดวงที่สอง เมื่อแสงจันทราแตะผิวดินเจ้าจะเห็นอดีตในแววตาของตนเอง เซียวเหยียนหันขวับ ไม่ เจ้ายังไม่พร้อม ข้าพร้อมจะรู้ความจริง ภาวินีตัดบทดวงตาแน่วแน่ นั้นลานหินกลางจวน ท้องฟ้ามืดมิดดาวถูกบดบังโดยเมฆเทาแต่ดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สองก็เจิดจ้าเกินกว่าผืนฟ้าจะกลืน ภาวินียืนกลางลานหินเบื้องหน้าคือกระจกน้ำสะท้อนแสงจันทร์ เมื่อแสงกระทบดวงตาเธอ ทุกสิ่งรอบตัวพลันแปรเปลี่ยน เธอเห็นตัวเอง หญิงสาวในชุดสีขาวงาช้างยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบ รอบกายคือเปลวเพลิงเสียงร้องไห้เสียงอาวุธกระทบกันและเลือดที่เปื้อนชายผ้าของเธอ ชายในชุดดำวิ่งฝ่าควันไฟมาหาเซียวเหยียน เขาคุกเข่าตรงหน้าเธอดึงมือเธอมากุมไว้แน่น อย่าอยู่ที่นี่ ข้าจะส่งเจ้าขี่ม้าไปทางตะวันตก ไม่ เธอในอดีตเอ่ยเสียงสั่น ถ้าท่านอยู่ข้าก็อยู่ เซียวเหยียนกัดฟันแน่นเขายัดจดหมายบางอย่างลงในมือเธอ หากเจ้ารอด อ่านมันแล้วลืมข้าเสีย แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น ลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งมาจากด้านหลัง และดวงหน้าในอดีตของภาวินีซีดเผือด ก่อนร่างนั้นจะล้มลงในอ้อมแขนของเขา ไม่ เสียงของเซียวเหยียนคำรามลั่นในภาพอดีต ดวงตาของเขาไม่หลั่งน้ำตา แต่โลกทั้งใบในแววตานั้นพังทลาย แสงจันทร์ดับวูบภาวินีผงะถอยหลังหนึ่งก้าวใจเต้นแรงจนแทบขาดหาย เธอทรุดลงกับพื้นมือข้างหนึ่งกุมอกอีกข้างยังกำจดหมายในจินตภาพแน่น ทั้งหมดนั้นคืออดีตของข้า และในเงามืดริมระเบียงเซียวเหยียนยืนนิ่งเหมือนรูปสลัก เขาเห็นทุกอย่างรู้ว่าเธอจำได้แล้ว แต่สิ่งที่เขากลัว ไม่ใช่ความทรงจำของเธอ หากแต่เป็นคำถามหนึ่งเดียวที่กำลังจะตามมา เหตุใดท่านจึงปล่อยให้ข้าตาย